คิดในใจแล้วเดี๋ยวออกกระดาษกูต้องแพ้แน่ๆเลย แล้วแพ้จริง
วันนี้เป็นเด็กอะไรน้องเจฟ
เป็นเด็กโกพระดิน
โอ้โหถือว่าเป็นของใหม่เลย
ของใหม่ล่าสุด
แล้วก็ลิงก์เติม promo เกตหนึ่งมาแบบตึงๆ
ตึง
ตัวไหนตัวไหน
ต
กบั
วนี้เลย
เป็นกบ
เริ่มเลยดีกว่าไปลุย
เข้าเทิร์นจั่วไพ่ ไรจั่วเปิดเจ็ด ต้องหยิบละขึ้นมาแม่งสองตัวเลย อ่ะสิ้นสุดการเทิร์น เป็นไง
เท่มาก
เท่มาก
ยูกิจูไดไหม
จาเดน
โถ จาเดนบีอาร์
เข้า turn จั่ว ไร จั่วหนึ่งแล้วก็ควิกคิว
เกิดเหี้ยขึ้นมือกู
เปิด5หา3
วันนี้คือโกพารินเราจะใส่จำไลท์มาด้วย
โอ้โหเท่มาก
ไม่ให้คิโมย
ต่อไปครับแล้วก็ทิ้งมือหนึ่ง โอเค ตีเลย
เข้าเลย
8,000ได้ คีพลังแวน
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย กอดอกละกอดอกละ
ไปละเด็ก10,000หายไป2ตัวละ เสียจัว แย่แม่อย่างเงี้ยเฮ้ย ปั๊มโซ บอก3,000นี้ไว้ไหนดีไว้นี่
โอ้โหแฮตตี้ แฮตตี้เลยโห
แฮตตี้ คิดเทค
ไม่ใช่
หน้าความบอก5,000นะ12
อุ้ย
18
18กาดยังไงวะกาดยากจัง18ปล่อย
ขี้พลัง
ขี้โม้นะ
เฮ้ย
โม้ขี้
Double คลิ เกินไปมาก
เดี๋ยวได้ไม่ออกละ
คุณว่าใครเสียหายหนักกว่ากัน
โอเค เข้าเดินจัว
เมื่อก่อนเป็น stand trigger แล้วนะเพิ่งมาบอกเลย
หมื่นตีแวน
ปล่อย
ไรชิค ไม่เสียทิกเกอร์
ขี้เข้าทิกเกอร์
เทคแวน คว่ำหนึ่ง เอามาล็อกหนึ่งใบ จน จบเทิร์นเลยครับ
ไป เป็นจั่วไพ่
แอนจั่วให้
ว้าว ไรเลยสเปกทันดูดากอน เทคตัว what the fuck เปิดห้าโอ้ โอ้ เห็นไหมอันท้ายเกือบแตก อะไรอ่ะเฮ้ย
มันอาจจะมีเสียงฝนนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้คือฝนตกหนักมาก
ฟ้าผ่าด้วยเมื่อกี้ ฟ้าแบบ ฟ้าเป็นยังไง
ฟ้าเป็นผ่า
เฮ้ยอะไรอ่ะเพอเจอ
ฟ้าต้องได้ไปแจก
อ่ะ คออีกหนึ่งตัวเป็นพิธี
ฮิตเทคบวก5,000
เกลียวกราดมากเลย
13ฮิตเทค
การ์ด
17
แวนกี่ทีนะ
ที่เดียว
ลุกได้
ลุกได้
ลูกมาเหลือได้เดียวปะ
ใช่ตอนนี้ท่านลุกเหลือได้เดียว ถ้าจำลองแดมจะเป็น3เนี่ยจำลองแดม
ตีเท่าไหร่นะ
17เอง
17ตัวเนี้ย
ตอนนี้16 8 2 16 21อ่ะ
ปล่อย ทีเดียวใช่ไหม
ปล่อย นี่เดี๋ยว
ปล่อย
ดอทิกเกอร์
เฮ้ยไม่ตาย
พลังให้ มือกี่ใบ
มือ6ใบ
พลังครั้งนี้ จั่วหนึ่ง
ค่านี่อีกแล้ว
ครั้งนี้อีกแล้ว หนึ่งเดียว
ลืม
แค่ลืม
ลืม
แล้วก็เหลี่ยมไงกดเลย
อุ้ย
เก็บไว้เสร็จ อ่ะอันนี้สองตัวเข้าโซแวนบวกหมื่น
อุ้ย
13
23
อุ้ยทำไมให้พลังไปวะ
ได้เดียว
เดี๋ยว พลังข้างเถอะโง่จัด
อีกอ่ะแรงจังอ่ะ แรงแรงจริง
ที่เดียว แต่ได้เหรอ
ตายได้นะ <laughs> ที่จะตายได้นะแต่อันนี้ฮิตเทคฮิตทำไมนะ
คิดเปิดท็อปคอ
อันนี้ฮิตไม่ได้
ได้ อุ้ย คิดไม่ได้เลย
ไอ้นี่ไม่ได้
อ่ะ21ตอนแรก21 31
31
31 25โอ้ย40,000
แม่ง
จบเทิร์นโอ้ยคุ้มละ ไม่เอาอะไรไปรอดตอนเนี้ย
ไปเลยไปเลย
ให้ผมทำเลยด้วย
อุ๊ย อุ๊ย โซบาร์เลย โซบาร์หนึ่ง ชุบ ล็อก
วิ่งคุณเก็บของไว้เล่นนี่หว่า
<laughs> มันเป็นไปตามแผน
โอ้ย
อุ๊ย ไว้นี่ นี่ คนนี้เขาจะบาร์ ล็อกโซชาร์จหนึ่ง ค่อนข้างแย่
ค่อนข้างยากเลยอ่ะ
ค่อนข้างยาก
เทคคนไหนอะอันล็อก
ตัวนี้เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง จิ้มอันล็อก
ลงช่องเรียก็ได้เหรอ
ช่องเรียไม่เทคช่องเรีย
แอคแอค
แท็ก
แอคแบบพีเดียแอคแบบพีเดีย
เรียโอ้ย 30,000ตีแวนเลย
33
ล็อก บวกตัวนี้10,000ตัวนี้40,000 2 ขีดตีแวน
23 38 43
ล็อกบวกแวน แวน31ล็อก คิดเทคนะ
31เลย
31
ปล่อย
คีดแวน
จบเลย
พลังเฮียนี่เลย
หมดเลย
อุดอ
โอ้
พลังเฮียนี่เหมือนกัน
โอ้ โอ้ ชิ ต้องดอทิกเกอร์ละ คิพลังแวนดอทิกเกอร์ พลังแวนไม่ได้ละ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปไหนวะ เอาหยิบขึ้นมือเฉยเลย
หนี
อันนี้ ล็อกจุดนี้
เท่าไหร่48 58
48
48 หรอ
เอ้ย ใช่48
3
48อ๋อเฮียนี่หมดเลยเมื่อกี้
อ๋ออันนั้นไม่ได้โดนปลดก็มา
ใช่
48นี้23 23ขออีก20,000
ดูการ์ดง่ายจังวะ
<laughs> เอาดูไม่เก่งเลยอ๋อ
ดูกัดง่าย
ดูการ์ดง่าย
มันไม่ง่ายเลย
โอ้
ดูไม่ไหวสักเดียวเลยเหรอ
โอ้ เกมกาก